ที่จังหวัดปราจีนบุรี ติดนม นมอะไร ใครๆถึงพากันติด ซึ่งเป็นคำถามที่ต้องตามไปพิสูจน์คำว่าติดนม นมอะไรเหรอ ทำไมใครๆถึงพากันติด ไม่ใช่แค่เฉพาะหนุ่มเหลือน้อย หนุ่มน้อย หนุ่มใหญ่ เชื่อได้ว่าถ้าลองแล้วจะต้องติดอกติดใจ ไม่เว้นแม้กระทั่งสาวรุ่นสาวใหญ่ ถ้าไม่เชื่อ วันนี้จะพาไปลองชิมว่าทำไมถึงต้องติดนม ใครที่ผ่านมาผ่านไปที่บริเวณตลาดนัดข้างที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี จะเห็นร้านเล็กๆเป็นห้องกระจกติดแอร์เย็นฉ่ำสีขาวสะอาดตา โดดเด่นกว่าใคร เมื่อแหงนหน้าขึ้นไปข้างบนจะเห็นป้ายชื่อร้านติดนม ทั้งด้านหน้าด้านข้าง ที่นี่เขามีเมนูนมเกือบร้อยเมนู เจรนายไม่หวาดไม่ไหว ไว้คอยบริการลูกค้าที่เข้าไปลิ้มลอง เรียกว่าอยากทานเมนูไหนเขามีให้หมด โดยที่คุณนุสราพรปรึกษาหรือหญิง จะเป็นคนคอยแนะนำเมนูนมแบบกันเองด้วยราคาเริ่มต้นที่ สามสิบบาท ชอบอันไหนเมนูไหนก็สั่งกันได้ตามใจ คุณนุสราพรหรือหญิงบอกว่าเมนูที่ลูกค้าสั่งมากที่สุดเห็นจะเป็นเมนูยอดฮิตคือ นมหมีสด สตรอเบอรี่บวกวิปครีม และช็อกโกแลตบราวนี่ปั่น ซึ่งในแต่ละวันจะมียอดสั่งมากที่สุดจากยอดขายนับร้อยแก้วต่อวัน ส่วนเมนูอื่นๆนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่อร่อย รับรองว่าอร่อยทุกเมนู นอกจากอร่อยแล้ว การดื่มนมยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพอนามัยให้แข็งแรง มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย จึงอยากจะเชิญชวนให้มาดื่มนม ลูกค้าที่นี่มีทุกระดับทั้งผู้ใหญ่วัยทำงานแม่บ้าน ไปจนถึงน้องๆนักเรียน บางคนแวะมานั่งทานกับเพื่อนๆหรือครอบครัว บางคนก็มาแล้วสั่งกลับไปรับประทานที่บ้าน ร้านนี้จะเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่ม ช่วงนี้มีโปรโมชั่น ใครที่เข้ามาสั่งทุกเมนูแล้วถ่ายรูปเช็คอินในร้าน แล้วเอาไปโพสต์ในโซเชียล ทางร้านก็จะนำชื่อไปจับรางวัล เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าในโอกาสเปิดร้านใหม่ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายนี้อีกด้วย พร้อมกับขอเชิญชวนมาร่วมพิสูจน์ว่าคำว่าติดนมทำไมต้องติดนม และคุณอาจเป็นอีกคนหนึ่งที่ติดนม ไม่ใช่ติดแม่ค้าอย่างที่คุณนุสราพรหรือน้องหญิงบอกแบบเขินๆ
เมืองมาเลยโอเค
คำว่าติดนมมันง่ายนะมันจำง่าย
แล้วก็เหมือนแบบเวลาคนพูดอะมันก็ติดปาก
มันสั้น ใช่
ว่าติดนมติดนม
อยู่ร้านไหนอยู่ไหนแล้วติดนมอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ติดนมนะติดนมอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเมนูเราสตาร์ทตั้งแต่ราคาเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาทไอ้สามสิบตอนนี้เพิ่มเป็นสามสิบปั่นสามห้าเพิ่มวิปสิบบาทอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เริ่มสามสิบ ตอนนี้มีอยู่กี่เมนู
ประมาณ เกือบ เกือบร้อยได้มั้ง
เกือบร้อยเมนู
ใช่
แล้วเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดมากที่สุด
ก็จะเป็น เมนูเนี้ยค่ะนมหมี
สตรอเบอรี่เลิฟ
ค่ะแล้วก็เป็นช็อกโก้ช็อกโก้
ช็อกโก
ช็อกโก้ปั่นบราวนี่เพราะว่าบราวนี่เราทำเอง
อ๋อ
แล้วก็เป็นนมหมีปั่นนมสดปั่นอะไรแบบ
อ๋อครับ
พอพอนั่นแล้วอยู่กับเด็กแล้วแล้วก็มันมีเมนูนมเยอะก็เลยตอนแรกจะติดจะตั้งเป็นนอนม
อืม อืม
แต่พอนั่นเปลี่ยนเป็นติดนมดีกว่าพอพอนั่นก็เลยมาเปิดร้านในเมืองคำว่าติดนมหน้าเมืองแล้วมันเข้ากันพอดีก็เลยเป็นชื่อของติดนมมาตลอด
อืม กินนมแล้วมีความหมายอย่างอื่นไหม
ไม่มีค่ะ
คือให้เด็กก็กินนมดีกว่ากินอย่างอื่น
ใช่ ก็เหมือนแบบพูดกันว่าเอ้ยอยู่ติดนมนะติดนมติดนมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณนี้
เอ้ยอยู่ไหนอ๋ออยู่ติดนมอะไรแบบเนี้ยมาติดนมนะคะไม่ใช่ติดแม่ค้า
หรือกินนมเป็นอ่ะ ไม่ครับ เอาแล้ว
ไม่มี มีแต่ติดนมค่ะติดเมนู
มีติดนมนะ ติดนมไม่ชงนะ
ใช่ค่ะ แม่ค้าไม่มีนม
News24 ธนประกรณ์วิศวามิตรภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน